ภาษาการทักทายของคู่นกอัลบาทรอส นกประจำถิ่นในแถบหมู่เกาะ Hawaii พบเห็นได้ไม่บ่อยครั้งนักแล้วในปัจจุบัน นกชนิดนี้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในทะเล และจะบินกลับเข้าฝั่งเพื่อหาคู่และผสมพันธุ์เพียงปีละครั้ง เช่นเดียวกับการวางไข่เพียงครั้งละ1ฟองต่อปี ข้อจำกัดเหล่านี้มีส่วนทำให้นกอัลบาทรอสเป็นหนึ่งในสัตว์ปีกบนหมู่เกาะ Hawaii ที่กำลังอยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์ แม้หมู่เกาะ Hawaii จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อว่าสวยงามแห่งหนึ่งของอเมริกา มีลักษณะธรรมชาติพืชพันธุ์และสัตว์เฉพาะถิ่นที่ไม่เหมือนที่อื่นในโลก แต่ระบบนิเวศบนหมู่เกาะใจกลางมหาสมุทรแปซิฟิกกำลังถูกท้าทายและน่าเป็นห่วง โดยเฉพาะการพบกับความจริงที่ว่า Hawaii กลายเป็นสถานที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ของนกมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
Hawaii is the bird extinction capital of the world. The 50th state has a reputation as an island paradise, but I think a lot of people don't realize that through a long history of animal and plant introductions, Hawaii's bird populations have been decimated over a period of probably several hundred years.
100 species of birds that are unique to Hawaii and only exist there. Over 71 species have gone extinct, and there's another 31 that are listed as threatened and endangered.
นี่คือโฉมหน้าของพังพอนหนึ่งในศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้ประชากรนกบนเกาะ Hawaii ลดลงอย่างรวดเร็ว
Mongoose are not great climbers of trees, but they are very capable of taking the nestlings and eggs of ground nesting birds. And that would be particularly the Hawaiian water birds.
การที่พังพอนไม่มีศัตรูในธรรมชาติทำให้สามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว จนสามารถพบเห็นได้ทุกแห่ง และปัจจุบันกลายเป็นนักล่านกตัวฉกาจไปแล้ว ไม่เพียงแต่พังพอนเท่านั้น นกและสัตว์ปีกบนหมู่เกาะ Hawaii ยังเผชิญกับศัตรูอีกนานาชนิด เช่นการขยายพันธุ์ของพืชและสัตว์ชนิดอื่นๆ สารพิษในตัวแมลงซึ่งเป็นอาหารของนกโดยตรง การถูกคุกคามถิ่นที่อยู่อาศัย ดังนั้นหลายหน่วยงานจึงต้องช่วยกันเพื่อรื้อฟื้นสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมให้กลับคืนมา เช่นการวางกับดักพังพอน หรือการติดตั้งแนวรั้วเพื่อป้องกันการบุกรุกแหล่งวางไข่ของนกที่ใกล้สูญพันธุ์ แต่อย่างไรก็ตาม ความพยายามเหล่านี้ยังมีข้อจำกัดในอีกหลายด้าน
If you look at all of the bird species listed under the Endangered Species Act, there are over about 90 in the United States. 1/3 of them occur in Hawaii, but only 4% of the funding for The recovery of endangered species actually goes to these birds on Hawaii.
การสำรวจล่าสุดขององค์กรนักอนุรักษ์นกแห่งอเมริการะบุว่า ปริมาณนกพื้นถิ่นบนหมู่เกาะ Hawaii มีจำนวนลดลงอย่างมาก บางชนิดเหลือเพียงไม่กี่ร้อยตัวเท่านั้น เพราะแม้แต่นกอัลบาทรอสที่มีอายุยืนยาวได้หลายสิบปี ก็มีจำนวนลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะนอกจากจะขยายพันธุ์ได้ช้าแล้ว รังนกอัลบาทรอสรวมทั้งลูกนก ก็ถูกคุกคามจากความเปลี่ยนแปลงในระบบนิเวศ จนน่าเป็นห่วงว่านกน้ำชนิดนี้อาจจะสูญพันธุ์ได้ในอนาคต พินิจการตุลาชม VOA ภาคภาษา Thai กรุงวอชิงตันครับ